พร้อมค่ะ
ลองค่ะอ่ะงั้นเริ่มที่อาสุชาวก่อนแล้วกันครับผู้สูงวัยในที่นี้
ค่ะกับการ กับการมาร่วม
ครับ
กับการมาร่วมงานกับ
งานโปรเจกต์นี้ค่ะ
โปรเจกต์นี้ครับอา
เอ่อก็ยินดีมากนะครับที่ได้ ร่วมงานกับ ZOMVIVOR ที่อยากร่วมก็เพราะว่า เป็นซอมบี้เรื่องแรกของประเทศไทย แล้วก็อยากจะรู้ว่า ซอมบี้ไทยเป็นอย่างไร
ค่ะ
ช่วยกันติดตามนะครับ
พอพอมีโอกาสได้ไปทำงานแล้วได้เห็นมวลแล้วมันความรู้ความรู้สึกเป็นไงฮะ
ก็อยากให้ไปไปรุนดูใน ในซีรีส์กันแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวจะ spoil
เดี๋ยวจะ spoil อ๋ออาอาคุณ spoil
อ่าไม่ spoil เลย
เออ
พูดเยอะงั้นไปพี่ป๊อกเลยแล้วกันก็ได้อย่างนั้น
ไปลุ้นไปลุ้นไปลุ้น
พี่ป๊อกนะคะ
ไปลุ้น
พี่ป๊อกแหละครับ
ค่ะ ก็
อะไรนะ
เอ่ออย่างเรื่องนี้นะคะ บางทีอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่
ติดของใคร
ซอมบี้กันทั่วไปหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วด้วยเรื่องราวความมีเป็นที่ที่มาของซอมบี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อน มันมันมันเกิดจากเรื่องของการส่งต่อความ คือเขาตั้งตั้งโจทย์มาว่าศรัทธาเนี่ยสามารถส่งต่อได้ทางสายเลือดหรือเปล่า
น่า
อ่านะ
spoil สุดเลิศเลยล่ะ
spoil สุดๆ
นะ
ใช
ทำไม
ก็คือเท่านั้นแล้วอันนั้นน่ะคือเป็นมันมันเลยเป็นที่มาของ
่
การ เกิดเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆ แล้วก็การส่งต่อเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความสนุกของซอมบี้แบบไทยๆมันเป็นยังไงคะพี่ปองค่ะ
ซอมบี้เราหล่อมาก
เออ
อ่าแค่นี้พอแล้วนะ
การันตี
หล่อเยอะไหมคะ
ชนะแล้ว
โอ้โหเป็นกองทัพเลยค่ะ
โอ้
ละลานตาไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะแต่งให้เขาดูไม่หล่อได้ยังไง
เออ
เออ
บอกพี่ป๊อกแบบว่ามอเตอร์ไซค์เลยเหรอฮะ
มอเตอร์ไซ
ขับขับยังไงฮะเลย
ค์ ขับไม่คล่องเท่าไหร่ด้วยแต่ว่าเราก็ต้องไปซ้อมให้คล่องให้ได้อะค่ะ
อ่ะมาพี่เวีย
ครับ
กับการตัดสินใจมาร่วมโปรเจกต์นี้พี่เวีย
ก็คล้ายๆอาสุชาวเลยครับก็คือผมว่ายังไม่เคยเห็นที่เขา
พี่เวีย
พี่เวียไปตรงกลาง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
พี่เวียตรงกลางนิดนึงครับพี่
ผมผมเสียงดัง
อ๋อ
โอเค โอเค
ก็คือมันมันมันรู้สึกว่า ตอนแรกเลยเราเรายังไม่เคย เห็น คนไทยทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้เลย
อืม
เราได้ดูแต่แบบของต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเวลาเราทำเนี่ยเราจะเป็นยังไง แล้วพอเราได้คุยกับทางทางกล้ากับทางเติงซึ่งเป็นผู้กำกับและผู้เขียนบทและกำกับร่วมเนี่ย มันน่าสนใจครับ ผมผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องแบบซอมบี้ที่แบบที่ที่ที่แบบวิ่งหนีกันแล้วก็มันมีหลายๆอย่างในเรื่องที่ที่มันมีความน่าสนใจมาก พูดมากไม่ได้
เส้น
เพราะเออ
เส้นเรื่องมันมีความซับซ้อนอะไรอยู่พี่เบียร์
จริง ๆ มันก็ย่อยง่ายนะ แต่แต่ผมรู้สึกว่าด้วยการเล่าพอมันเป็นซีรีส์มีหลายมีหลายตอนอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะมีวิธีการที่แบบว่าดึงคนให้แบบคอยติดตามไปเรื่อยๆ แบบว่าเหมือนกับ พอดูจบ อี พี หนึ่งแล้ว เอ้ย รวดเลยดีกว่านะฮะก็คือมันมันเหมือนกับว่าก็ก็อดอดอดนอนได้ไม่เป็นไรครับ แค่แค่วันเดียวคืนเดียวก็ดูจนจบเลย แล้วผมคิดว่ามันมันไม่ได้แค่แบบว่าซีรีส์แบบวิ่งหนีเนาะมันมีเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อนของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าสนใจมีสอดแทรกเข้าไปเรื่องของ เอ๊ะอะ นู่นมีให้มีให้ตามมีให้ตามมีให้ตามเยอะก็หลุดก็หลุด
ก็หลุด
ภาพภาพซอมบี้เวอร์ชันในไทยกับเวอร์ชันต่างประเทศมันแตกต่างกันเลย
เฮ้ย
ในสายตาพี่
ของเราผมว่านะ ไม่แพ้เลย ผมว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่แบบสำคัญของของของซีรีส์เลยว่าแบบเราสามารถทำได้แบบเทียบเลยครับนะนะฉายต้องร้อยเก้าสิบกว่าประเทศทั่วโลกนะ
นี่นะ
อยากให้อยากให้คนได้เห็นนะอ่าซอมบี้ของเรา
อ่ะมาเจนน้องๆบ้าง
ค่ะ
อ่ะ พี่ซีนี่ก่อนเลย
วิ่งเหนื่อยไหมครับ
วิ่งเหนื่อยไหมครับ
ซีวิ่งเหนื่อยไหมลูก
ครับ
เออเด็กๆ เรื่องวิ่งให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆนะครับทุกคนเลยเราวิ่งเราวิ่งกันหมดเราวิ่งทุกที่ เราวิ่งที่โล่งเราวิ่งในตึก เราวิ่งบันไดเราวิ่งทุกที่เลยที่เราจะวิ่งได้ครับ
พูดเหมือนเหนื่อย
ใน
ก็เหนื่อยอยู่
ในเรื่องเรามีมีส่วนช่วยเป็นอยู่ใน part ไหนครับพี่ซีกับนุนิวเออ
อยู่คณะนิเทศศาสตร์เราก็ต้องรักคนในคณะเรา
อ่า เออ
ใครมาทำร้ายคนคณะเรา
เออ
ไม่ได้ครับผม เราต้องแบบ protect แต่บางคนก็นิสัยไม่ดี
เออ
แต่อยากจะบอกว่าผมเป็นคนนิสัยดีมาก
โอเค ในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่อง
โอเค
ในชีวิตจริงเลยนะ เหมือนคำถามต้องคิด
เออ
ครับผมเราต้องรอติดตามเพราะว่าอย่างที่พี่เบียร์บอกความสัมพันธ์มันหลายอย่างมากหลายกลุ่มมาก ทุกคนต้องแบบว่าติดตามตัวละครแล้วก็ค่อยๆจำแต่ละตัวละครไปครับผมครับทุกคนแบบรู้จักตัวละครแล้วมันจะยิ่งดูสนุกครับผม แล้วก็ติดตามดูกันว่าหนึ่งสองอุ้ยเอาละจะพูดแล้ว คือมันต้องดูแบบต่อเนื่องมันจะสนุกมากและมันมากใช่
อืม
นุนิวนุนิวกับพี่เวียอยู่คณะเดียวกันไหมฮะ
นุนิว
เอ๊ะพี่เวีย
ไอ้กับกับพี่
พี่เวียผมกับ
อยู่มหาลัยเดียวกัน แต่อยู่คนละคณะ ผมอยู่คณะวิทยาศาสตร์
แต่ว่าถ้าผมกับถ้าผมกับเฮียอยู่คณะเดียวกันครับแต่ว่าอยู่คนละรุ่น
เราเรามีหน้าที่อะไรคะ
ก็เรา
หรือวิ่ง
เราเป็นคณะนิเทศเราเน้นหน้าตาอย่างเดียวครับ สมองก็เป็นให้เป็นของคณะวิทย์ดีกว่า ใช่ส่วนของเราก็
เน้นวิ่ง
เน้น เน้นวิ่งแล้วก็อะไรที่เราจะช่วยได้ คือคณะนิเทศเขาก็จะมีบางสิ่งที่เขาทำได้เหมือนกัน
อ่า
อย่างคณะวิทย์อะเขาก็จะอาจจะเรื่องความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ของเรา อย่างตัวนนท์น่ะเป็นคนที่ชอบ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ซึ่งผมรู้สึกว่าการถ่ายเนี่ยมันสำคัญเหมือนกันกับการที่จะ เอาไปวิเคราะห์หรืออะไรซอมบี้หรือเปล่า
อ่า
มันก็มีมันก็มี
มีส่วนเชื่อมโยงกันเกี่ยวโยง
ช่วยได้เหมือนกันใช่ครับ
มาสาวคุณสาวสวยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เอ่อสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คือหลายคนคิดว่าเออซีรีส์ซอมบี้มันอาจจะเป็นโรคร้ายที่ไม่ได้มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันใกล้กับเอ่อโลกเรามากๆเลยมันใกล้เคียงมากเลย อย่างซีรีส์ซอมบี้เราเนี่ยถูกวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์ จริง ๆ อ้างอิงจากหลักการทางวิทยาศาสตร์จริงค่ะ คือมันมีปรสิตชนิดหนึ่งแหละอะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถเข้าไปควบคุมสมองคนได้ ซึ่งอันเนี้ยมันถูก research มาโดยนักวิทยาศาสตร์ไทย ร่วมกับคนเขียนบท ก็อยากให้ติดตามค่ะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเข้มข้นว่าซีรีส์ซอมบี้ของไทยเนี่ยมันก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะพวกเธอ ใช่ อะไรใหม่ๆอ่ะหลายคนอาจจะไม่ค่อยแบบเชื่อว่าเจนนิสจะเป็นเด็กวิทย์แล้วก็นักวิจัยสาวได้ ถึงเราจะดูไม่น่าเชื่อ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าเอ่อคนเขียนบทเนี่ยเขียนบทจากเอ่อตัวละครตัวแสดงจริง ๆ เขาพบเจอเจนนิสมาแล้วเขาก็อันเนี้ยเด็กวิทย์เพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นอีกมุมหนึ่งเลยที่ ที่คนไม่เคยเห็น จริง ๆ เป็นคนซีเรียสจริง ๆ เป็นคน introvert แต่พวกแกไม่เคยเชื่อกันนะไอ้เพื่อนรัก
กล้าพูดนะ
introvert เหรอเนี่ย
เชื่อกันหน่อยได้ไหม ถึงไหมนะ
ทำให้ต้องยืนยันหน่อยเออยืนยันหน่อย
จริงไหม
จริง ๆ แบบว่า introvert จ้า สุดๆ คือแบบว่าดูดิ introvert แบบว่าพูดเป็นต่อยหอยอะ คือถ้าจะบอกถึงเจนนิสจริงๆอ่ะคือ character ทุกคนเขาอาจจะไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาเป็นคนที่พูดเก่ง แล้วก็สามารถเข้าสังคมได้ดีอะไรเงี้ยแต่เขายืนยันผมจริงนะว่าเขาเป็นแบบเขาไม่ยังไม่เห็นแบบตอนเจนนิสเป็นเด็กเนิร์ดอยู่บ้านอะไรเงี้ย
แล้วเราเนิร์ดจริงไหม
ก็จริง ๆ เวลาเหมือนวิเคราะห์หรือว่าพูดอะไรเงี้ยก็จะเป็นมีมุมเนิร์ดเหมือนกันนะแต่ว่าข้อมูลที่มันลึกซึ้งจริงๆอะไรเงี้ย
เชื่อยัง
เชื่อไหมเงียบกันหมดเลยไม่ใช่
ไม่เชื่อกันหรอกคะทำไมเงียบกันหมด ค่ะ
โอเคฝากนิดนึงแล้วกันครับมีกลุ่มต่อไปรอคิวแล้ว
ได้เลยค่ะฝากเลยค่ะ ใครเออใครดี
พี่ป๊อกก็ได้ครับพี่ป๊อก
พี่ป๊อก
พี่เวีย
พี่ป๊อก
หรอ
ใช่ นอกจากไรเดอร์แล้วมีอะไร
นอกจากไรเดอร์แล้วจริงๆแล้วก็คือ ไม่ได้อยากให้ลุ้นมาก เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ทุกคนจะได้เจอกันแล้ว
อ่า
ก็อยากฝากซีรีส์ดีๆหนึ่งซีรีส์นะคะ ซึ่งพี่บอกเชื่อว่ามันจะเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจได้ของคนไทยเลยล่ะค่ะว่าซอมบี้เราไม่แพ้ชาติไหนจริงๆ แล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องด้วยค่ะ
โอเค
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูปก่อน